ร้านอาหารหลายแห่งกำลังเตรียมต้อนรับลูกค้าที่จะมารับประทานอาหารในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และคาดว่าปีนี้จะมีชาวจีนหลายร้อยล้านคนที่จะรับประทานอาหารนอกบ้าน หรือสั่งอาหารที่บ้านเพื่อเฉลิมฉลองตรุษจีน เทศกาลตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ งานเลี้ยงอาหารค่ำฉลองตรุษจีน เป็นประเพณีที่มีมาช้านาน โดยสมาชิกในครอบครัวจะอยู่ร่วมกันพร้อมหน้า และร่วมรับประทานอาหารมงคลที่เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ความมั่งคั่ง และความสุขในคืนวันส่งท้ายร่วมกัน
关拜年这块儿基
ที่นานกิงผู้ประกอบการธุรกิจจัดเลี้ยงที่มีชื่อเสียงกว่า สี่สิบ แห่ง เปิดตัวชุดอาหารค่ำกว่า สามร้อย ชุด สำหรับรับประทานที่ร้านและซื้อกลับบ้าน ร้านอาหารหลายแห่งถูกจองเต็มหมดในวันส่งท้าย โดยทางร้านเปิดตัวเมนูซื้อกลับบ้านให้ลูกค้าสามารถรับประทานอาหารที่บ้านได้
搿搭小区里向呢，包进行方面的，
ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทจัดเลี้ยงบอกว่า
所以消费者什么时候需要，我们就可以把产品送到消费者家。
ทางบริษัทมีบริการให้สั่งซื้ออาหาร และจัดส่งถึงบ้านในคืนวันส่งท้ายปีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนที่เซี่ยงไฮ้ห้องอาหารส่วนตัวในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ก็ถูกจองเต็มหมด
花人啥了嘛，阿拉最欢喜吃个就是，还要老搿种菜。
ลูกค้าบอกว่าเลือกร้านนี้ เพราะจะได้ทานอาหารจีนสไตล์เซี่ยงไฮ้ดั้งเดิม
就像搿搭阿拉上海人侪要备只搿只砂锅个，晓得伐？
เช่นกุ้งคริสตัลผัด
搿只量老足个，而且味道老好个。
อาหารตุ๋นรสเลิศ นอกจากนี้บริษัทจัดเลี้ยงหลายแห่งยังนำเสนออาหารกึ่งสำเร็จรูปที่หลากหลายสำหรับลูกค้าที่ต้องการรับประทานอาหารที่บ้าน
人家，
ลูกค้าอีกคนบอกว่า
还有大人家、小人家，各种产品种类多个。
มีชุดอาหารค่ำให้เลือกมากมายสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่กลางและเล็ก ส่วนที่เมืองคุนหมิง ห้องอาหารส่วนตัวในร้านอาหารชื่อดังถูกจองเต็มตั้งแต่เดือนที่แล้ว
还有
ผู้จัดการร้านอาหารบอกว่าทางร้านขอให้ลูกค้าสั่งอาหารแต่พอดี
三张大厅的桌子，现在都全部订满，
เพื่อไม่ให้อาหารเหลือจนกลายเป็นขยะอาหาร
点餐尽量不要浪费，这个加菜吃不完的我们免。